เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยหลากหลายองค์ความรู้ในรายการจุลาปริทัศน์ดำเนินรายการโดยเชียกรกรกำโชคสวัสดีครับจุลาปริทัศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยพบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา11นาฬิกา30นาทีทาง1 0 1 5วิทยุจุลาจุลาเรีิโอพลสเชียกรกํกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับวรารสารสิ่งแวดล้อมที่รวบรวมบทความวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมพร้อมกับนําเสนอความรู้ใหม่ๆรวมถึงนวัตกรรมเพื่อการอนุรักษ์และปรับปรุงสภาพแวดล้อมโดยสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยล่าสุดได้เผยแพร่บทความวัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติเอี่ยมจํารูนล,ลาบอาจารย์ประจําคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมจาก ข่าวโดวยทีมข่าววิทยุจุฬาครับจุฬาเลดิโอพลัส e. วัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติเอี่ยมจำรูนลาบอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลายัย เผยแพร่บทความวัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเพื่อปฏิรูประบบบริหารจัดการขยะและส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนระยะที่2ภายใต้แผนงานสนับสนุนการปฏิรูประบบการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตรายซึ่งได้รับทุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติกล่าวว่า ปัจจุบันกฎหมายไทยยังมีข้อจํากัดในเรื่องของการไม่มีกฎหมายเฉพาะที่กําหนดเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนทําให้แนวทางการดําเนินการไม่มีความชัดเจนและขาดหน่วยงานหลักที่มีอํานาจและหน้าที่ในการดําเนินการรวมทั้งการสนับสนุนส่งเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนร,รวมทั้งขาดแนวทางสภาพบังคับและบทกําหนดโทษที่จะดําเนินการให้เป็นไปตามวัตถุป,ประสงค์ของการดําเนินการในเรื่องเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน กฎหมายว่าด้วยภาษีอากรที่เกี่ยวกับการเก็บภาษีค่าแรงและการเก็บภาษีจากการบริโภคทรัพยากรนั้นสามารถถูกพัฒนาเพื่อให้ส่งเสริมการเปลี่ยนผ่านจากเศรษฐกิจแบบเส้นตรงไปสู่เศรษฐกิจแบบหมุนเวียนโดยมีสาระสำคัญคือเพิ่มต้นทุนการใช้ทรัพยากรในมิติของการผลิตกฎหมายสามารถบัญญัติถึงหน้าที่ของผู้ประกอบธุรกิจให้มีความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยต้องมีการออกแบบลดการก่อของเสียในกระบวนการผลิตและการใช้งาน ประกันว่าการฟื้นฟูสภาพจัดการและการกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นจากการใช้งานผลิตภัณฑ์สามารถทำได้โดยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องบรรลุถึงเป้าหมายการใช้วัสดุซ้ำผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติกล่าวเพิ่มเติมว่าแนวทางที่ประเทศไทยจะมีการกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งขณะนี้ได้มีการศึกษาและวิจัยอยู่โดยเห็นว่ากฎหมายควรต้องมีการกำหนดนิยามให้ครอบคลุมชัดเจนเช่นความหมายของเศรษฐกิจหมุนเวียน และกระบวนการต่างๆรวมถึงผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวเช่นผู้ประกอบการผู้นำเข้าผู้ขายควรกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนและหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยเฉพาะควรให้มีการจัดทำนโยบายและแผนแม่บทที่มีการรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดอย่างครอบคลุมมีการสร้างเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนโดยมีมาตรการส่งเสริมที่มีการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์มาช่วยมีการตรวจสอบ ควบคุมและมีบทกำหนดโทษเพื่อให้มาตรการต่างๆเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนบรรลุวัตถุประสงค์พิมพ์ละพัเยโวะผุยอ่านจุฬาเรดิโอพลัสขอบคุณข่าวจากทีมข่าววิทยุจุลานะครับ แม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสังคมไทยเหมือนจะให้ความสําคัญกับคําว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนมากขึ้นนะครับอาจจะพิสูจน์ได้ง่ายๆจากการที่เราจะได้ยินคํานี้ผ่านหูกันบ่อยมากขึ้นแต่ว่าปัจจุบันกฎหมายของไทยยังมีข้อจํากัดในเรื่องของการที่ไม่มีกฎหมายเฉพาะที่กําหนดเกี่ยวกับเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับทำให้แนวทางการดําเนินการไม่มีความชัดเจนแล้วก็ขาดหน่วยงานหลักในการกํากับดูแลครับวันนี้จุลาบริทัศน์สนทนากับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติ เอี่ยมจำรูนล,ลาภนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจําคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ,รารรบอาจารย์ครับผมเห็นบทความของอาจารย์นะครับวัตถุประสงค์และภารกิจของกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนอยากทราบถึงที่มาของบทความนี้ว่ามีที่มาแล้วก็ความสำคัญยังไงครับอาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สั้นๆน,ะ,นะครับว่าเวลาที่เรากําลังจะผลักให้สังคมเนี่ย ก้าวไปในทิศทางใดเนี่ยนะครับกฎหมายก็น่าจะพอมีบทบาทที่ที่ขับเคลื่อนนะฮะในฐานะเป็นกึง่งกึ่งเราเรียกกันง่ายๆเป็นวิศวกรรมทางสังคมอะ่ะหรือเป็นวิศวกร,รทางสังคมเนี่ยเราเราคิดถึงการออกแบบตึกอะ่ะเราก็อาจจะมีพิมพ์เขียวถูกไหมฮะทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะให้มนุษย์เนี่ยนะฮะคนในสังคมเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือมีการใช้ทรัพยากร,รอย่างคุ้มค่านะครับมีการใช้ซ้าให้มากที่สุดเท่าที่ยังปลอดภัยนะครับ มันก็จะต้องมีกติกาเนี่ยที่ที่ที่ช่วยให้เกิดเหตุดีๆเหล่านั้นขึ้นใช่ไหมครับเช่นนะครับสั้นๆเลยก็คืออาจจะต้องมีการกําหนดให้ผู้ประกอบการเนี่ยผลิตของที่ใช้ซ้าได้เราลองคิดดูนะครับถ้าสมมติว่าเราคิดเอาแต่กําไรอย่างเดียวเนี่ยเราก็อาจจะผลิตของที่มันเจ๋งเร็วๆไหมเราก็ขายอีกแต่การขายอีกเนี่ยมันก็แปลว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่าถูกไหมคะเพราะมันจะต้องผลิตขึ้นใหม่ แทนที่เราจะมีกติกาที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผลิตขึ้นได้เนี่ยมันควรจะถูกใช้ซ้ําได้ให้มากที่สุดหรืออาจจะมีการแยกชิ้นส่วนมันเนี่ยเราชิ้นส่วนย่อยๆไปใช้ซ้ําเนี่ยท่านจะพอเห็นภาพถูมไหมฮะว่ามันจะต้องมีกติกาหรือสักอย่างเนี่ยซึ่งเข้าไปแทรกแซงตลาดนะครับเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ดีขึ้นหรือการที่อันนี้เมื่อกี้พูดถึง business ใช่ไหมฮภาคธุรกิจหรือภาคผู้ผู้ผลิตเนี่ยภาคผู้ก่อผู้ พวกเราอ่ะในฐานะคนที่ท,ที่ที่เป็นผู้บริโภครับอผู้บริโภคก็ได้บริโภคแล้วเนี่ยเราทิ้งของเลยเป็นไปได้ถูกไหมไม่คัดแยกไม่ใช้ซ้ําก็อาจจะต้องมีกติกาอะไรมาบอกว่า้พฤติกรรมเนี้ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปนะถ้าไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ยคุณจะอาจจะได้ผลร้ายอะไรตามมานะครับอาจจะไม่ได้รับการเก็บขยะถ้าคุณแยกขยะไม่ถูกก็จะมีแรงจูงใจที่จะแยกขยะให้ดีถูกไหมเพื่อให้เกิดกระบวนการใช้ซ้ํา อันนี้ก็คร่าวๆนะครับก็คือเป็นการแทรกแซงพฤติกรรมนะฮะทั้งทั้งในส่วนการผลิตแล้วก็ส่วนพฤติกรรมการบริโภคครับอันนี้หลักๆประมาณนี้ฮะกฎหมาย ครับอาจารย์ครับผมเชื่อว่าคำว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะหรือว่า circular economy เนี่ยตอนนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูนะครับผ่านสื่อทั้งนโยบายของรัฐรวมถึงแคมเปญรณรงค์ CSR ต่างๆของภาคเอกชนนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายคำจำกัดความอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าพวกเราแต่ละคนตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยมีความหมายที่ตีความของคำเนี้ยเศรษฐกิจหมุนเวียนแตกต่างกันไปครับอาจารย์โอเคขั้นแรกก่อนนะฮะเราจะต้องลดการ ใช้ทรัพยากรก่อนไม่ใช่ว่าเราบอกว่าหมุนเวียนเนี่ยโอ้เล่งเล่งใช้เลยแล้วขอให้เอามาหมุนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ถูกไหมแค่ตีความแต่ว่ามีแต่คาว่าหมุนเนี่ย<ะ>แต่เราต้องขั้นแรกก่อนเลยเนี่ยก็คือเป็นเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดการการการใช้ทรัพยากรอย่างไม่คุ้มค่าขึ้นก่อนคือลดการใช้ทรัพยากรก่อน,อนลดจนสุดแล้วนะฮะจนมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเนี่ยก็เอาในสิ่งที่ทรัพยากรที่ท,ที่ที่มันต้องอยู่ในระบบน,นะครับ มาใช้โดยที่ทิ้งมันออกไปให้น้อยที่สุดสมมติว่าเราคิดถึงขวดน้ำขวดหนึ่งอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นลินเนียอีโคโนมีเนี่ยคือ,ค,อคือเราละก็ผลิตขึ้นมาใช่ไหมกินเสร็จทิ้งถังขยะถูกจำน่ายออกจากระบบอ่ะเราคิดถึงลินเนี่ยคือพุ่งตรงไปเลยออกใช่ไหมฮะผลิตใช้ออกผลิตใช้ออกผลิตใช้ออกท่านมองนึภาพตามผมมันก็จะปรงออกไปทิ้งออกไปทิ้งออกไปโซลูล่าเนี่ยคือเราหมุนมัน อมันมันอะไร้ถูกใช้เนี่ยซ้ำให้มากที่สุดแล้วแม้กระทั่งเราบอกว่าเออมันไม่ควรถูกใช้อีกต่อไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการแยกองค์ประกอบทางเคมีของมันหน่อยเพื่อให้ไอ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 องค์ประกอบทางเคมีนั้นถูกใช้ในกระบวนการอื่นอายกตัวอย่างเช่นนะอาจจะเอาไอตัวตัวเคมีอะไรพวกนี้ข้างในเนี่ยไปผลิตพลาสติกซ้ำหรือไปกั่นเป็นน้ำมันออกมามันแยกได้เกจแมะมันก็จะหมุนมันก็จะไม่ถูก เคลียร์ทิ้งออกไปอ,ออกนล้ราบอกเคลือคัดสองคีย์ฮะลดการใช้ทรัพยากรแล้วก็ใช้มันเนี่ยให้หมุนวนมากที่สุดถูกไหมแล้วก็ไม่ไม่จําหน่ายมันก็จะเป็นวงกลมตามตามภาพฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็เร,เรียนอีกทีอย่างนี้ว่าไม่ได้แปลว่าของที่ใช้ซ้าแล้วนตรายต้องใช้มันนะไม่ได้ถูกไหมฮะมันจะมีของบางอย่างที่โอเคก็ต้องมีการนาไปกําจัดเนี่ยอย่างอย่างเหมาะสม นะครับไม่ได้แปลว่ามันต้องแอบสุดว่ามันมันห้ามออกไปนอกเศรษฐกิจเลยไม่ใช่นะครับแต่ต้องน้อยที่สุดก่อนครับผมแล้วก็ไอสิ่งที่ถูกนําไปกําจัดเนี่ยก็ก็กาจัดอย่างอย่างถูกต้องเหมาะสมครับผมครับอาจารย์ครับตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเนะ่ยก็ให้ความสําคัญกับเศรษฐกิจหมุนเวียนมากๆนะครับอาจารย์อาจารย์ประเมินว่าตอนนี้บ้านเราให้ความสําคัญกับเศรษฐกิจหมุนเวียนมาถูกต้องตรงจุดหรือ,อยังครับคือคือผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราบางทีเนี่ยเราจะไม่ต้อง ตั้งชื่อมันว่าเราคือเศรษฐกิจหมุนเวียนมันก็หมุนเวียนอยู่อ่าเราถ้าเราดูที่เนื้อหาเนี่ยอย่างที่ที่ที่ผมได้อธิบายนะถ้ามันมีกระบวนการใช้ซ้ำนะฮะมีการออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ที่เกิดจากการเอาทรัพยากรอื่นมาใช้เนี่ยโดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องเรียกตัวเองว่าซีร์คูล่าซีร์คูล่าเนี่ยนะฮะมันก็ซีร์คูล่าอยู่โดยเนื้อหาในทางมัลข้ามในทางมวนข้ามนะฮะถ้าถ้าเราเรียกตัวเองว่าซีร์คูล่าเดี๋ยวเราไม่ซีร์คูล่าจริงมันก็ไม่ซีร์คูล่าถูกไหมคือผมคิดว่า เท่าเท่าที่ทําวิจัยมานะคือคือ paper เปเปอร์นี้มันมันมันเป็นบทความเนี่ยซึ่งเกิดจากการทําวิจยัยนะครับก็ไปได้ฟังผู้ประกอบการคือหลายๆหลายๆส่วนเนี่ยนะะเราก็ขยับนะอย่างภาคธุรกิจเนี่ยถ้าเขาไม่สามารถพูดได้ว่าเขาใช้วัสดุซ้ำเนี่ยบางทีเขาส่งออกไม่ได้อืข้อแรกเรียนอย่างนี้ก่อนคือคือโลกเนี่ยมันพอมันขยับไปข้างหน้าเนี่นะครับหมายความว่าถ้าภาคธุรกิจเราอยู่ในโลกเนี่ย แล้วถ้าคุณไม่ขยับไปข้างหน้าตามโลกเนี่ยคุณค้าขายไม่ได้อันนี้ก็หนึ่งดอกหมายความว่ามันก็ต้องถูกขัดไปแน่นอนนะครับโดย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 ,โดย,โดยเทรนด์ของโลกหนไม่ว่าถ้าคุณไม่เซอร์คูลาบางบางผลิตภัณฑ์เนี่ยมันขายไม่ได้และแม้กระทั่งตัวตัวพวกเราเองนะครับเราคิดถึงแบบความเป็นจริงเ่ยถ้าเกิดบางทีเราเซอร์คูลาแล้วเนี่ยชีวิตเราดีขึ้น อ่า uh huh. คือคือเราเราเราประหยัดขึ้นนะครับเราเราเราใช้ทรัพยากรไี่อย่างบ้มค่าขึ้นมันก็เกิดอยู่แล้วนะครับอันนี้คือด้านดีๆด,ด้านที่ยังขาดอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่มีปัญหานะครับว่าถ้าต้องขออนุญาตนะครับมีกระบวนการที่หน่วยงานรัฐเนี่ยหน่วยงานหนึ่งต้องไปคุยกับอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิด c i คูลาริต t y ขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ยังมีข้อจํากัดในเชิงการใช้อํานาจของหน่วยงานรัฐที่ต้องจริงๆต้องทํางานสอดประสานกันของชิ้นหนึ่งอะครับ เข้ามาอยู่ในระบบตลาดเข้ามาอยู่ในในในวงจรของของของชีวิตมันเนี่ยนะฮะอาจจะผ่านทั้งมาตรฐานอุตสาหกรรมผ่านออยอผ่านกระบวนการการจัดเก็บผ่านกระบวนการการทิ้งเอาเป็นว่ามันมีหน่วยงานแล้วมนเกี่ยวข้องหลายอันถ้าทุกคนเนี่ยมองภาพภาพเดียวกันแล้วเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ยก็น่าจะง่ายแต่ถ้าทุกคนไม่ได้มองภาพมันเป็นทีมเวิร์กนะฮะเราไม่ได้ส่งส่งรับกันด้วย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  ไอเดียเดียวกันเนี่ยก็ยากก็เป็นเหตุผลเป็นที่มาครับว่าเราอาจจะต้องมีการปรับกติกานะฮะที่ทําให้หน่วยงานรัฐเนี่ยอินไลน์กันนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการพัฒนาข้อข้อข้อเสนอทางวิชาการคือ,ค,อคือกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้นนะฮะประเด็นอีกอันนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการให้ให,ให้เงินสนับสนุนนะฮะกิจกรรมที่เป็นเอเซอร์คูลาอินเวสท์เมนต์บางอย่างเนี่ยเพื่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นนะครับอาจจะเป็นการเรว่เล่่อเป็นการแทรกแซงตลาดก็ได้นะแตจะเป็นการ s u b s i d e นะฮะให้ให้เงินอุดหนุนเนี่ยสาหรับพฤติกรรมดีๆครับผมอันนี้ก็ยังอาจจะเป็นสองประเด็นที่ขาดเกอเรื่องอํานาจของหน่วยงานที่ประสานกันแล้วก็อาจจะมีกระบวนการในการให้เงินอุดหนุนกับพฤติกรรมเรื่อง circular activity ครับครับพูดถึงประเด็นกฎหมายนะครับอาจารย์ตอนนี้บ้านเรามีการผลักดันให้เกิดกฎหมายส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วหรือยังครับอาจารย์มันหรือมันติดขัดอะไรยังไงฮะจริงๆมันก็มีมาพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่จริงๆน่าจะตั้งแต่ก่อนผมทําวิจัยนี้แล้วล่ะ ก่ข้อเสนออย่างอย่ันนี้สามารถยกตัวอย่างได้ก็คือในฐานะภาควิชาการเนี่ยเราก็เขียนตัวตัวตัวตรงทำทำวิจัยนะฮะแล้วก็เสนอร่างตัวพรบนี้ขึ้นมามั้นตอบได้ก่อนเลยนะฮะว่าว่ามันจะมีมันมีเรื่อง circular economy p r o m o t i o n l a w เนี่ยมีและจริงๆอ่ะมันจะเกาะไปเป็นแผงนะฮะถ้าท่านผู้ฟังติดตามเนี่ยมันมีเรื่องกฎหมาย climate change ใช่ไหมเรื่องการลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเ๋ยมันจะพันกันไปเป็นแผงคือมันไม่ได้มาคนเดียว การลดการปล่อยคาร์บอนก็อาจจะรวมถึงกระบวนการที่เราไม่ก่อเวสหรือใช้ใช้ทรัพยากรอ,อย่างคุ้มค่าที่สุดป้องกันการเกิดเอ็มิชันการปลดปล่อยก๊าซเนี่ยแล้วมันก็จะพันเงินไปนะฮะเราะั้นโดยตัวของกฎหมายเองเนี่ยมีข้อเสนอทางวิชาการนะครับอย่างเช่นนะ่ะการขยายนะก็เรียก extended list o n s b i l i e s คือขยายภาระของของผู้ผลิตให้ผลิตสินค้าแล้วมันใช้ซ้ำได้นะไปตามเก็บมันซิใช่ไหมฮะไม่ใช่ทิ้งเลยนะถ้าคุณไปตามเก็บมันมาได้เนี่ย ก็มาใช้ซ้ำใช่ไหมมีมีมีกฎหมายเหล่านี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนนะฮะพวกกฎหมายให้เน change นะฮะพวกกฎหมายที่มุ่งนะฮะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นอะไรอะ I carbon neutrality ก็จะไปด้วยกันนะครับ อาจารย์ครับเออกฎหมายแล้วก็นโยบายนะครับก็เป็นเครื่องมือสําคัญของภาครัฐใช่ไหมครับอาจารย์ทีนี้เมื่อกี้ฟังอาจารย์มาหลายนาทีนะครับอาจารย์พบว่าภาคเอกชนก็เป็นเออผู้เล่นหนึ่งที่สําคัญเหมือนกันเนาะในฐานะผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจนะครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างบทบาทของเอกชนในการที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเป็นรูปธรรมสามารถทําได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์เช่นอย่างนี้ฮะอย่างเช่นเอาตัวอย่างเดิมนะเกิดน้าอย่างนี้ครับถ้าถ้าเราบอกว่า ใช้ได้ครั้งเดียวแล้วต้องทิ้งเลยเนะี่ยมันก็ก่อเวสขึ้นถูกเนะียก่อขยะก่อขยะก็ก็ผิดกติกาทั้งหมดเมื่อกี้ทั้งไม่ลดการใช้ทรัพยากรทั้งเป็นลินเนีย้วทำยังไงให้ให้มันเซอร์กูล่าให้มันลดการใช้ทรัพยากรมันก็ต้องถูกไอ้ขวดเนี่ยก็ต้องถูกออกแบบให้ให้ให้สามารถใช้ซ้ำได้ แล้วก็ตั้งแต่แรกที่ผลิตมันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะใช้วสัสดุที่ที่ที่เป็นเกิดเป็นสิ่งที่ใช้ซ้ำตั้งแต่แรกเก็บคือทั้งตัวเนื้อมันเลยตั้งแต่มันเกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ยนะแล้วก็การใช้มันเนี่ยอาจจะต้องกัดเป็นกัะตามกติกาเรื่องสุรานั้นคนที่มีบทบาทหลักก่อนในการผลิตตัวสินค้าแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยเข้ามาในตลาดและให้เกิดการบริโภคเนี่ยก็คือภาคผู้ผลิตเราอยู่ในสังคมที่อาจจะมีมใช่ไหมฮะสินค้าที่เราใช้เนี่ยก็อยู่ในตลาดมีกระบวนการผลิต ส่งจำนายได้พวกนี้นะครับงั้นบทบาทแรกก่อนคือต้องสร้างตัว Product ที่มันสามารถซ์คลา r ได้อันนี้คือบทบาทของตัวเอกชนถูกป่ะอาจจะมีบทบาทในการเก็บมันคืนถูกไหมฮะอ่าเปลี่ยนจากตัวอย่างขวดน้าบ้างฮะเครื่องจกักรใช่ไหมฮะอุปกรณ์อะไรบางอย่างเนี่ยมีไหมฮะที่เราไม่พอใช้เสร็จแล้วไม่รู้จะทิ้งยังไงทางนี้จริงๆอ่ะอุปกรขา้างในมันก็น่าจะใช้ซ้ําได้เยอะแยะเลยอ่ะ อาจจะมีคนที่สามารถใช้มันซ้าได้แล้วมาเก็บมันไปจริงไหมอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดกระบวนการเฮ้ยต้องมีกระบวนการในการตามไปเก็บมันนะฮะแล้วก,แวก็แล้วก็มีจุดทิ้งมันฟางไพรเวทเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่ผลิตอย่างเดียวอาจจะเป็นคนที่เห็นมูลค่าของสิ่งเหล่าเนี้ยแล้วไปตามเก็บมันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มาใช้สารเก็บมันคือไม่ได้มีแต่จังหวะผลิตมีจังหวะ manage มันเนี่ยคือคุณอาจจะไปรับตัวตัวตัวไอของมวกนที่ใช้แล้วอ่ะเอามาแยกอย่างดี แล้วก็มาผลิตซ้าก็ได้อย่างกระบนอย่างอย่างเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะเขาทำวิจัยไปอีกการหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรีมนูแฟคอริ่งนะฮะคือคือ,ค,อคือเอามาผลิตซ้ําเอามาเอามาทําให้มันมีความปลอดภัยนะ,ะแล้วก็ผลิตซ้ําเนี่ยแต่คุณต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่ามาแล้วก็มีศักยภาพในการผลิตซ้ําอ่ะแต่แต่แต่ได่ออกไหม,มฮะตั้งแต่แรกอะ่ะไอของที่ถูกผลิตขึ้นเนี่ยถ้าเป็นแค่เรื่องนี้แต่แรกเนี่ยก็แปลว่ามันจะมีคนมารับไม้ต่อได้ง่าย อันนี้คือโลกของของ p r i v a t e หมดเลยที่ที่มันเป็นได้ทั้ง business นะแล้วก็เป็นได้เป็นเรื่องการการการคำนึงถึงถึงโลกอะ่ะได้ไปคู่กัน,นครับเออใน paper ของอาจารย์นะครับมีการยก เคสของต่างประเทศชัดเจนเลยครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยนาเสนอให้ฟังหน่อยว่ามันมีเกรณีศึกษาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแทรกแซงตลาดโดยภาครัฐในการที่จะส่งเสริมให้เกิด circular economy ส,สามารถทําได้อย่างไรบ้างครับอาจารย์เน่นนะชัดเจนเลยเนี่ขอทักตัวอย่างหนึ่งนะเวลาเราแน่ะจะจกัดก็คืออย่างกฎหมายเยอรมันอย่างเงี้ยมันเขียนเลยว่าไฮรักี้ลำดับชั้นของการ manage waste เนี่ยเป็นยังไง คำว่าแทรกแซงก็คือข้อแรกก่อนเลยครับเขาียนว่าต้องป้องกันการเกิดของเสียแทรกแซงคือไม่งั้นถ้าไม่แทรกแซงเนี่ยผมอาจจะเป็นมนุษย์ที่เน้นบริโภคนิยมอะก็เน้นบริโภคผมมีตังค์ใช่ไหมผมก็ซื้อซื้อซื้อบริโภคบริโภคแต่ตั้งแต่แรกเลยเขาบอกเฮ้ยถ้าคุณเป็นเซอร์คูลาร์คุณมีเนี่ยกฎหมายเขียนเลยว่าต้องเน้นการป้องกันการเกิดของเสียไม่ใช่ว่ามาเน้นการสร้างของเสียแล้วค่อยมาเซอร์คูลามันทีหลังไม่ใช่ คือคุณต้องป้องกันไม่ให้เกิดเวสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใช้ซ้าเก้าใจไหมอันนี้ผมคิดว่าชัดที่ที่ทมันแทรกแซงตลาดใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เน้นมามาหลอกๆนะฮะว่าเอานี้ของนี่นะมาใช้ซ้ํากันแต่ความจริงอ่ะมันถูกผลิตขึ้นมาเกินความจําเป็นตั้งแต่แรก mm hmm. อืมอ่าใช่ไหมฮะพอพอนึ้ภาพออกเนาะมัน mm hmm. มันจะเป็นกึ่งคอนเซ็ปที่ตอนนี้เราจะฮิตติดปากกันเรื่องกรีนวอชิงหรืออะไร mm hmm. ค,คือคือมันเป็นความเขียวแบบปลอมใหม่นะฮะ mm hmm. ก็จะมีเวสไฮราคีนะบอกเฮ้ป้องกันก่อนป้องกันแล้วค่อยเรียงลงมาเรื่องอ่ะจะมีการผลิตใช้ซ้ำอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายค่อยกําจัดเป็นลําดับเป็นกฎหมายเลยนะเขาเขียนเลยเป็นเป็นกติกาทางกฎหมายไม่ใช่แค่แบบขอความร่วมมืออันนี้เป็นเป็นกฎหมายเซอร์คูลาร์ของเยอรมันครับผมครับเอออันนี้ก็จากบทความอาจารย์เหมือนกันเนาะเป็นข้อเสนอที่บอกว่าให้จําเป็นต้องนิยามความหมายของให้ชัดเจนของคําว่าเอของเสียหรือเวสนะครับอาจารย์ มันจะเป็นกลไกสาคัญมากใช่ไหมฮะในการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนถูกถูกอย่างเมื่อกี้เราคุยกันบอกให้ป้องกันการเกิดของเสียใช่ไหมถ้าเราตีความคขาว่าของเสียไม่เหมือนกันใช่ไหมคนนึงบอกอันเนี้ยเสียแล้วอีกคนนึงบอกยังไม่เสียถ้าสมมติผมบอกผมยังไม่ก่อของเสียก็แปลว่ากติกาป้องกันการของเสียไม่ไม่บังคับกับผมอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีแต่แค่บอกว่าพอคำอะครับมันมีความเป็นนามธรรมใช่ไหมครับ ล้ผลิตภัณฑ์สินค้าแต่ละอย่างสถานะความเป็นของเสียมันก็อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับคือคืออะไรเรียกว่าเสียแล้วอะไรที่ใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีกติกาที่ที่ที่พอจะบอกได้นะครับว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าของเสียนะคือคุณอยากสร้างมันขึ้นมาแต่ถ้ามันเสียแล้วจริงเนี่ยมันอาจจะต้องมีมีกระบวนการในการกําจัดมันหรือบริหารจัดการมันอย่างอย่างถูกต้องเหมาะสมในแต่ละสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้ก็เลยจําเป็นเนี่ะต้องมีการเคลียร์นะฮะเดฟิชันว่าเออมันใช้งานไม่ได้ต่อไปแต่สําคัญนะนี่ก็ไม่ไม่ได้ว่ากฎหมายมันเพอร์เฟกก็คือสินค้าผลิตภัณฑ์นะฮะแต่และอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกความเสียของมันเนี่ยมันก็อาจจะมีใครที่ใียมีหลักเกณฑ์เนี่ยในการวัดที่ท,ที่ที่ไม่เท่ากัน,นยแยกตามลักษณะประเภทของของสินค้าลผลิตภัณฑ์ต่างๆครับซึ่งพอเมื่อถ้ากําหนดนิยามความหมายของคําว่าของเสียชัดเจนภาครัฐ ก็จะไปบังคับใช้กฎหมายสร้างมาตรการต่างๆต่อไปได้อย่างชัดเจนหลักเกณฑนะ์ละกันเนะ่คือผมคิดว่าน่าจะมีหลักเกณฑ์ที่ที่เอาไป implement ต่อนะครับจากประสบการณ์ผมเนี่ยจากการทํากฎหมายอื่นๆด้วยเนี่ยแมาาจเรางไม่ได้สามารถเขียนได้ว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นทุกอย่างในโลกเนี้มันของเสียมันคืออะไรอา,อาจจะมีหลักเกณฑ์ในการบอกว่าเออมันใช้งานไม่ได้ไป,ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันมันหมดสภาพที่จะใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วาอาจจะยังไม่ได้หมดสภาพไปจนแบบโอ้ เละไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันไม่สามารถผูกใช้ได้อย่างปลอดภัยในแต่ละเรื่องอะอย่างเช่นเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยบางอย่างมันก็ปนเปื้อนใช่ไหมฮะบ,บางอย่างมันไม่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอีกแล้วอ่าผมคิดว่ามันคงต้องเป็นหลักเกณฑ์นะที่ท,ที่ที่ชัดขึ้นแต่จะไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้แปลงมาเป็น หนึ่งสองสามกขอคอะไรได้ทุกทุกกรณีครับอาจารย์ครับทิ้งท้ายสักเล็กน้อยแล้วกันครับอาจารย์ผู้เล่นสําคัญอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนอกจากภาครัฐเอกชนก็คือบุคคลทั่วไปอย่างผมแล้วก็คนผู้ฟังนะครับที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์พวกเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ยังไงบ้างครับอาจารย์อ่าผมเอา,เอาใกล้ตัวที่สุดเลยนะพฤติกรรมการบริโภคข,ของเราครับอ,อย่างสมมติผมผมจริงๆอ่ะอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะฟู้ดเวสต์หรือมันไม่เวส ถ้าเราทานของแล้วเหลือเราทวิตมันเป็นขยะหรือว่าเราสามารถที่จะนําไปนําไปให้คนที่เขาขาดแคลนเนี่ยบริโภคต่อเก็ตไหมถ้าถ้าถ้าเราทวิตมันเป็นขยะมันก็ทิ้งมัน,ปนไปเลยมันก็เน่าถูกไหมทิ้งออกไปนอกตู้เย็นแบบเดียวนี่ก,การคือการนิยามสับจัดชีวิตประจําวันใกล้ๆตัวแม่ลงลงคือของที่เรากินเนี่ยแล้วเหลือนะข้าวครึ่งหนึ่งที่เรากินแล้วเหลือ,อเสียอย่าง อ่ะลองอันนี้อาจจะรอไม่ต้องตอบตอนนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าเราเราเราใช้ไม่ถ้าเราคิดแบบปกติออกก็โยนทิ้งไปดิถูกไหมแต่ถ้าเราอาจจะเอาไปให้คนที่เขาต้องการเนี่ยมันก็ถูกใช้ซ้ำไม่ไม่ได้ถูกใช้ซ้ำอ่ะคือมันก็ถูกนาเปบริโภคอย่างอย่างมีประสิทธิภาพถูกปะ่ะแต่ก่อนที่มันจะไปถึงมือคนที่ต้องที่เอา resource บางคนถูก a l c a t e ไปเนี่ยคุณก็จะต้องแยกข้าวนี่ออกมาให้ดีถูกไหม คุณนึกอย่าทำให้มันเสียถูกไหมอาจจะมีดรอปพอยต์ point, แล้วก็มีคนที่มารับมันไปแล้วก็เอาไปเซอร์คูลเลตทันเวลาอัานนี้การเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคหรือไมคุณอาจจะต้องแยกขยะซึ่งแยกขยะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอาจจะต้องมีกติกาไหมถ้าเกิดไม่แยกให้ถูกท้องถิ่นไม่เก็บขยะดีไหมฮะถ้าถ้าทุกอย่างเรายังไม่ทําแล้วก็ไม่มีผลร้ายอะไรตามมาเลยอาจจะไม่ต้องว่าปรับปรับเงินอะไรไม่เอานะแต่แค่ไม่ต้องไม่ได้ถูกเก็บขยะ มันก็อาจจะเกิดพฤติกรรมใหม่ๆขึ้นใช่ไหมดังนั้นเราเนี่ยในฐานะที่ไม่ได้เป็นผู้ผลิตอะครับแต่จะเป็นผู้ก่อขยะหรือก่อของเสียเนี่ยแน่นอนว่าเราก็มีบทบาทที่ที่ที่จะเกี่ยวข้องเนาะทั้งทั้งเรื่องการใช้การก่อแล้วก็การทําให้มันหมุนเวียนครับ ครับอาจารย์วันนี้จุลาบริทัศน์นะครับต้องขอขอบพระคุณครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติเอี่ยมจำรูนลาบนะครับอาจารย์ประจําคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอพระคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติรายการนะครับขอบพระคุณครับผมพบจุลาบริทัศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่อีวันอาทิตย์หน้าเวลา11บเนาฬิกาสานาทีทางวิทยุจุฬาร้อยเนะครับวันนี้เชียร์กรกํกำโชคลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัยในรายการจุฬาบรารทิทน์ทุกวันอาทิตย์1 1โมงครึง่งทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป